ก็ลี่อีกแล้วครับ <laughs> อื้อฮือมาแล้วครับ ในกระชัง
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
สวัสดีครับ พบกับพงษาใน PONGSA Channel อีกแล้วครับผม วันนี้พงษาพามาตกหมึกหมายมืดครับ หมายเริ่ม หลังเคปดาราครับผม ก็ออกกันมาตั้งแต่ตี 5แล้วครับ ก็มีผลงานกันแล้วครับผม แต่ช่วงนี้ครับ พงษาไม่ค่อยได้ออกหมายครับ เนื่องจากผมขับ Grab ครับผม ขับรถวิ่งส่งอาหารอยู่ฮะ เลยไม่ค่อยมีเวลาออกหมายเท่าไหร่ครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้น้าๆได้ดูครับ เดี๋ยว จะหาว่าผมเลิกทำช่องไปแล้ว ยังครับผมยังอยู่นะครับ ยังติดตามได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลาหาจังหวะออกมาทำคลิปให้น้าๆได้ดูนะครับผม วันนี้ผมก็มีผลงาน เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยครับผม ได้กันกี่ตัว แล้วก็วันนี้มีน้าแบงค์พลทหารครับ ได้มาโชว์ฝีมือในคลิปของผมเลยครับ ได้หมึกไป ไซส์ตึงมือเลยครับ ไปครับไปดูกันครับผม พลทหารโดนหมึกครับ ถ่ายคลิปให้น้าเป็ดดูหน่อย <laughs> น้าเป็ดน้าเป็ดพลทหารโดนแล้ว <laughs> หมายของเขาครับตรงนี้
แล้วสิเป็นทางไหนแล้วตอนนี้
ไซส์ตึงด้วย โดนกินหนวดนะ หนวดเดียว ช้อนเลยช้อนเลย อ๋อ ของเขาเขามาเอาของเขา <laughs> เขามาเอาของเขา ของเขาเองเนี่ย โอ้ยเต็มมือเลยด้วยด้วย พิกเกอรี่อีกแล้วครับ <laughs> อื้อหือ ไม่สวยครับผม สากเข้าแล้วฝั่งนู้น
นั่นแหละมองเห็น
อืม
ตัวด้วย อ๋อแต่ว่าน้าเขาแน่เลยที่เราเห็นเมื่อเช้า มาเช้าเลยใช่ไหมครับ มาตี 3ชัดเลย เมื่อกี้ผมลงไปก็ใครมีคนส่งแล้วนี่หว่าเลยไม่ได้ไป
เงียบเหงา
งานอวน วนเพิ่งเก็บไว้เมื่อเช้าเนี่ย
อ้วนอ่ะนะ
ครับ จากนู่นนะหัวทุ่มนี้ โอ้เงียบจริงนะเนี่ย ไอโยหมดกระเป๋าก็ไม่โดนเลย
เฮ้ย นายโดนอีกว่ะ
โดนงั้นอ่ะ
โดนอีกละ
โดนงั้นอ่ะ เราหลุด
ดูดิ
หมองแล้ว <laughs> เราไปซ้ำนี่น่ะ
ไปตกกับพี่แกได้นะไปตกนะแกได้นะ ลองไปช่วยแกหน่อย
เราตัวขึ้นมาดิน่ะตัวขนาดไหนน่ะ ผมมีแต่โย2.5ไง
ไหนนั่นแหละเขาใช้ 2.5
ไอ้น้องกรเร็วๆหน่อยแล้วตรงนั้น
ผลงานครับผลงาน2ตัว สวยๆฝั่งนู้นอีก2ตัว สวยๆ นี่มาเป็นกระชัง ไปครับเราย้ายหมายกันดีกว่า จะกลับบ้านนะครับ 8 โมงเช้าแล้ว หมึกไม่จับแล้วครับ เดี๋ยวไปดูนะขวดตรงนู้นหน่อยครับ แกทำหมึกหลุดไป2ตัวแล้วไปทักทายแกหน่อย เพราะอะไรหมึกถึงหลุด <laughs> หมึกกระดองครับ กระดองตัวใหญ่เลยแกทำหลุด ไปครับไปดูกัน น้ำใสครับน้ำใสครับ น้ำสูงด้วย เอ้าหลุดบ่อยจัง
ฮะ
ทำไมหลุดบ่อยจัง
เห็นเหรอ
เห็นถึง2ตัวน่ะ
เออสองตัวแล้วสองที่เลย
ยังไง กระดองใช่ไหมเมื่อกี้โดนกระดองเหรอ
ตัวนึงอยู่ตรงนี้แล้วอีกทีนึงก็หลุด
ตัวที่2ก็กระดองเหมือนกันเหรอครับ
กระดองมันที่ก็กระดอง
อู้น่าจะช้อนเนาะ
ดึง
ช้อนตูดมันนะครับ
ไม่มี
ไม่งั้นก็ต้องลากครับลากไปดึงสายปุ๊บ
ก็ขึ้นไม่ได้ปล่อยไปเลย
ใช่ ไม่ใช่น้ำอยู่นี่เหรอที่จะเอาขึ้นนะ
ใช่
น้ำอยู่ลึกไงครับแล้วคราวนี้ดึงจังหวะ
แต่มันขึ้นได้แล้วนะมันมีพัดแล้ว ไอ้ตัวพี่
2ตัวครับ
เข้ากันเลย น่าจะหัวเช้ามันแหละ เงียบไปเลย
เสียดายเนาะ
มันใหญ่นะ ใหญ่มากเลย มันขึ้นไม่ได้
ไซโลมาก
น่าจะเลย
เสียดายเสียดาย ไซส์ใหญ่อยู่
ตัว
ไซส์สวยเลย
โคตรแข็ง ผมได้แต่เช้าแล้ว ตั้งแต่แดดออกมาไม่มีเลย
แดดออกนี่เริ่มหาตัวยากแล้วครับ
เกมเลย
มันจับโยเล็กด้วยมั้งมันเลยหลุด ดับไม่เต็มชบานะ 2.2 2.0 ใช่ไหมครับ
2.2
2
ยามาเลย แต่มีตัวนึงง้างเลยตัวเมื่อกี้ง้างเลย
ชบาง้างเลย
ง้างเลย ลากปี๊ดแล้วก็หลุดไปเลยง้างเลย
เปิดเบรกมันหวานใส่มันเลยครับกระดองก็ปล่อยมันวิ่งเลยครับไม่ต้องไปสู้มัน
มันเราขึ้นลุง ลากไปเลยลากไปเลย ลากลากเรียบร้อยเลย
อย่าไปเชื่อใครครับ หมึกมันอยู่ที่มือเรา
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเขาบอกงี้เรียบร้อยดึงขึ้นมา
<laughs> หมึกมันอยู่ที่มือเราแล้วอย่าไปเชื่อใครครับ <laughs> ต้องเชื่อฝีมือตัวเอง เนี่ยมันจะมีกองหินอยู่ตรงเนี้ยครับ เวลาน้ำลงกองหินมันจะ
ตรงเนี้ยมันมีอวนนะ
เป็น เขา
ปกติก็มันหลุดตลอดเลย
ติดเหรอครับ
เหมือนมันอ้วนนะมันดึงขึ้นอย่างนี้ผมห้อยตัวได้ ไม่มั่นใจ
แล้วโยเราหลุดไหม
หลุดนะ
ไม่แน่ใจครับผมก็ไม่ ครับ เดี๋ยวเรา กลับกันดีกว่าครับผม 8:45
ตอนเย็นเขาตกกันกี่โมงอ่ะเผื่อคุณผู้หญิงอยากมานั่งทะเล
5 โมงก็ออกได้แล้วครับ
มันจะลงมาอย่างนี้ แล้วก็เริ่มหัวขึ้น แล้วก็น่าจะเริ่มหัวลงอีกทีประมาณ4 โมงอะค่ะ
นั่นแหละครับช่วงนั้นแหละครับ
น้ำมันเป็นคลื่นสองลูก
ช่วงนั้นแหละครับออกมาได้เลยครับประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวเรากลับกันนะครับเก็บอุปกรณ์กันครับผม
คงได้ไปนั่งแถวลานฮอแหละสัก3-4 โมง ไม่ใช่ลานฮอตรงไอ้เวิ้งตรงเนี้ยซอย16อ่ะ
ครับ วงอมาตย์นะ
ใช่ไหมเขาเรียกกัน
ใช่ไหม
ใช่ไหมน่าจะใช่
วงอมาตย์เหรอครับเพราะว่าผมไปส่งอาหารลูกค้ามันเป็นตึกวงอมาตย์ วงอมาตย์
อ๋อใช่ใช่วงอมาตทาวเวอร์
ใช่ครับ